หนาวกันไหมครับ Test test one two one two
ครับผม5 4 3 2 1ค่ะ ค่ะล่าสุดวันนี้กองทัพพีคมาร่วมงานด้วยเป็นไงบ้างสำหรับเราด้านใน
ครับผม ก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นการเปิดประสบการณ์การดื่มกาแฟเนาะแล้วก็เป็นงานที่ชื่อว่า
อืม
Nespresso Me Moment นะครับผม Exhibition ก็เหมือนเอาจริงๆอ่ะเหมือนเรา ช่วงเนี้ยเรามีคอนเซ็ปต์ที่ตั้งแต่ไหนแต่ไรคือเราทำงานกันแบบเร่งรีบเนาะ
อืม
วันเนี้ยก็เหมือนเป็นการมาชมงาน art ในตัวด้วยแล้วก็มีคอนเซ็ปต์ที่ว่า Coffee is an art ก็คือ กาแฟก็คืองาน art ชิ้นหนึ่งด้วยเหมือนกัน
อืม เรียกว่าข้างในมีมุมถ่ายรูปเยอะขนาดไหน
เยอะมากครับเยอะมากอ่ะจริงๆถ้าใครที่คุมโทน IG หรือว่าคุมโทนโซเชียลมีเดียก็สามารถมาถ่ายรูปที่นี่ได้เลยแล้วก็เอาตามที่ทุกคนอะต้องการได้เลยเพราะว่าทุกที่สวยหมดเลย
อืม เขามีไอคอนของเขาด้วยน้องอะไรนะน้องชาลอต
ใช่น้องชาลอตครับน้องชาลอตจริงๆวันนี้น้องเปลี่ยนชุดนะครับจริงๆน้องเป็นชุดสีฟ้าปกติแต่ว่าวันนี้น้องเปลี่ยนมาเป็นชุดสีน้ำตาลซึ่งแบบเปลี่ยนคอนเซ็ปต์ด้วยอะไรเงี้ย
อ่า อืม อืมสุดท้ายให้ฝากนิดนึง
ครับยังไงก็ขอฝากงานนี้ด้วยนะครับผม Nespresso Me Moment นะครับ Exhibition นะครับก็งานจะจัดนะครับผมวันที่3ถึง21 สิงหาคมนี้ที่ M Sphere นะครับผมใครที่ว่างหรือว่าอยากจะมีเวลาว่างกับครอบครัวหรือว่าก็สามารถพาทุกคนมาได้ที่ M Sphere นะครับผม
ล่าสุดเป็นไงฮะ
ครับ
คอนเสิร์ตกับแฟนๆ200ใช่ไหม250ไหมฮะหรือว่าไง
อุ้ยใช้คำว่าคอนเสิร์ตได้ไหมเป็น
<laughs> Showcase
เรียกว่า showcase แล้วกัน
Showcase นะ
ชื่อว่า Jump Start ครับเพราะว่าคอนเซปต์ก็คือเป็นคอนเซปต์ที่เหมือนแบบเป็น chapter ใหม่ของในชีวิตพีคด้วย
อือหือมันเป็นไงบ้างบรรยากาศ
ครับ โหอบอุ่นมากครับอบอุ่นมากแล้วเป็นงานที่ คือเป็นความทรงจำของพีคงานหนึ่งเลยเพราะว่ามันเป็น showcase ครั้งแรกในชีวิตของพีคด้วยแล้วก็เป็น showcase ที่พีครอคอยมานานมากตั้งแต่เด็กเลย
อือหือ
ภาพที่พีคเคยเห็นตั้งแต่เด็กว่าพีคอยากจะทำมันให้สำเร็จอะ
อือหือ
วันเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมามันก็ได้เป็นภาพที่พีคอยากจะเห็นตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว
อืม
แล้วมันก็สำเร็จแล้ว
ตอนได้เห็นภาพนั้นน้ำตาลื่นหรือปลื้มปิด ตื้นตันใจยังไงบ้าง
โอ้ มันคือความฝันของเด็กคนหนึ่งอะเนาะตอนพีคอายุตั้งแต่7 ขวบอะครับแล้วพอมาถึงตอนเนี้ยพีค โตมาขนาดเนี้ยแล้วก็รู้สึก ดีใจครับดีใจแล้วก็ เอาจริงๆทุกคนก็ทำโปรเจกต์ให้กับพีคแฟนๆก็ทำโปรเจกต์ให้กับพีค ก็มีเสียน้ำตาเพราะว่ามันซาบซึ้งแล้วก็เป็นความทรงจำที่ดีมากสำหรับพีคด้วย
มันอบอุ่นเนาะตอนได้เห็นบรรยากาศกับแฟนๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่อบอุ่นครับแล้วก็ทุกคนน่ะไม่ว่าจะคือพีคอะไปเช้ามากใช่ไหมฮะทุกคนก็ยังมารอพีคตั้งแต่เช้าเพราะว่างานเริ่มตอนเย็น มันประทับใจมากๆแล้วก็รู้สึกขอบคุณแฟนๆทุกคนมาก
อืมแปลว่าครั้งแรกมันต้องกดดันเตรียมตัวหนัก
ๆเตรียมตัวหนักครับเตรียมตัวหนักมากแล้วก็รอมา5 ปีเนาะ
อืม
แล้วมันถึงมาถึงวันนี้ได้อะก็รู้สึกขอบคุณทุกคนมากๆจริง
อืมแต่คนแฟนคลับก็คือโชคดีนะ250คนกดทัน10 วิเอง
ๆโอ้ย ทุกคนเก่งมากครับคือเอาจริงๆอะสำหรับตัวพีคเองอะไม่เคยคิดมาก่อนว่ามันจะขายหมดภายในแบบ10 วิอะไรเงี้ยฮะ
อืม
คือเอาจริงๆแค่บัตรขายหมดอ่ะหรือขายได้อ่ะพี่ก็ดีใจแล้วแต่อันนี้คือแบบมันเกินคาดสำหรับพี่มาก
อือฮึครั้งหน้าจะมี อีกไหม
ๆครั้งหน้าจะมีอีกครับแต่ว่าพี่ก็อยากจะเปลี่ยนคอนเซ็ปต์ไปเรื่อยๆก็หาครีเอทีฟอะไรใหม่ๆ showcase ใหม่ๆให้ทุกคนไม่เบื่อกันเนาะ
อือฮึ
ก็อันนี้เป็น showcase ครั้งแรกก็จะมีครั้งสองครั้งสามครั้งสี่แน่นอน
อืมเริ่มวางแผนไหมเพราะว่าแฟนคลับต้องเรียกร้องแน่นอนเพราะมันมีอีกบางส่วนที่ไม่ทันอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่า
โอ้เอาตอนนี้พี่ขอพักร่างก่อนสักอาทิตย์หนึ่งก็ยังดีครับเพราะว่าทีมงานทุกคนก็อดหลับอดนอนกันมาเยอะเหมือนกันทั้งตัวพี่เองด้วยทั้งครอบครัวพี่เองด้วยแล้วก็ทีมงานทุกคนที่อยู่
<laughs> อะฮะ อะฮะ
support เนี่ยก็ไม่ได้หลับได้นอนกันก็ให้ทุกคนได้พักผ่อนกันอย่างสบายใจกันก่อน
อือฮึ แบบปลายปีงี้ไงเป็นแบบของขวัญข้ามรอปีใหม่อะไรอย่างงี้ไง
โอ้เอาจริงๆอ่ะ อาจจะมีเร็วกว่านั้นด้วยซ้ำ
อา
อ๋อ
ครับเพราะว่าพีก็ตั้งคือพีได้ spoil เพลงที่พีจะปล่อย
เออ
ใน showcase นั้นแล้วแหละ
อืม
แล้วอยากจะปล่อยภายใน quarter ที่4ของเนี่ย quarter ที่4ของปีนี้ให้ได้ครับ
อือฮึ อืม แต่อันที่ผ่านมาก็มีเพลงใหม่ด้วยไหมหรือว่าได้เอาไปหรือว่าไง
เออ จริงๆมีครับมีครับจริงๆพี่มีจริงๆเพลง VIP ที่ปล่อยมาเป็นเพลงเมื่อ5ปีที่แล้ว
อ๋อ
แล้วจริงๆอ่ะมี5ปีที่ผ่านมามีเพลงสต็อกเก็บไว้เยอะมากๆซึ่งยังไม่มีโอกาสได้ปล่อยออกมาเลยเพราะฉะนั้นก็อยากจะทำ comeback ให้ได้มากที่สุดเท่าที่ทุกคนรอคอยพี่มาครับ
อืม
ครับ
ที่เราบอกว่าเราจะพักร่างอย่างเงี้ยเราจะทำอะไรแบบว่าอยากนอนไปเที่ยว
ครับ นอนครับผม
ขอนอนอย่างเดียวเลยเหรอ
นอนอย่างเดียวเลยครับตอนนี้คือเอาจริงๆสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ <laughs> พี่ขอนอนก่อน
อืม
เพราะว่าร่างที่ผ่านมาก็ใช้ร่างหนักมากเหมือนกัน
อืม
ทั้งถ่ายละครด้วยแล้วก็ทั้งเตรียม showcase นี้เองด้วยครับ
อือฮึแต่คิวหลังนี้จากนี้ว่างยังว่างอยู่ใช่ไหมที่มีแก้ว
หลังจากนี้อะครับหลังจากนี้พี่ก็บอกว่าพี่โฟกัสงานเพลงอย่างเดียวเลยก่อน
อืม
แล้วก็ถ้ามีโปรโมทถ้าละครมาช่วงไหนเดี๋ยวทางช่องสามก็น่าจะแจ้งอีกแหละแต่ว่าก็ช่วงนี้ก็ขอโฟกัสงานเพลงให้เต็มที่เท่าที่พี่จะทำได้ครับ
อือฮึงานเพลงยังลงมือทำเอง
ใช่ครับใช่ครับก็อาจจะต้องใช้เวลาหน่อยเพราะว่าพี่ก็ลงมือทำเองทุกขั้นตอนเนาะมันก็กว่าจะ
เหมือนเดิม
process กว่าจะมาเป็น process สุดท้ายได้อะก็ต้องใช้เวลาเตรียมตัวเยอะพอสมควร ครับ ยังไงก็ฝากด้วยครับไม่ว่าจะเป็นงานผลงานละครหรือว่าผลงานแบบเพลงอะไรก็ตามยังไงก็ฝากด้วยครับ
อ่ะอย่างกระแสละคร
ครับผม
จบไปแล้วแต่ว่ากระแสความจิ้นความอะไรก็ยังอยู่เหมือนเดิม
โอ้ยก็ขอบคุณครับขอบคุณก็ถึงละครจะจบไปแล้วก็ยังทุกคนยังจำอศิระกับดุจอัปสรได้เนาะแล้วก็ยังเรียกคุณเพชรกับคุณฟ้ากันอยู่ก็ขอบคุณครับขอบคุณก็ยังไม่จบนะครับยังไม่ได้คืนตัวละครสู่นิยายเพราะว่าเรายังมีพรชีวันที่กำลัง on air อยู่ยังไงก็ฝากพรชีวันด้วยนะตอนนี้ครับผม
อืม showcase ที่ผ่านมาเขาได้ไปให้กำลังใจไหมครับหรือ
เออไปให้กำลังใจครับทั้ง
อืม
ใครที่ได้เห็นก็จะมีพี่เซนต์เนาะ พี่คือสามคนพี่อาจจะเรียกว่าแก๊งวุ่นวายเพราะว่า
<chuckles>
รวมตัวกันทีไรชอบไปป่วนคนอื่นอะไรเงี้ยฮะก็อาหารที่อยู่ในกองก็จะหมดเพราะว่าพวกเราสามคนอะไรเงี้ยครับ
อะฮะ
ก็มีพี่เซนต์เป็น Special MC ซึ่งไม่ได้บอกใครมาก่อนแล้วก็ มีทั้งมินแล้วก็ครอบครัวไปให้กำลังใจแล้วก็ครอบครัวของพีคเองด้วยเหมือนกัน
อือฮึแต่มิ้นไปแฟนเขาก็แบบเออจิ้นและดีใจเหมือนกันที่แบบไปร่วมงานด้วยวันนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ครับก็ดีใจครับก็เหมือนแบบเราอยู่ด้วยกันมานานเนาะเราทำงานด้วยกันมานานแล้วก็
ได้เห็น
คือก็เป็นกำลังใจในส่วนหนึ่งในงานวันนั้นด้วยเหมือนกันครับ
อันนี้เราได้ชวนเขาไปหรือยังไงคะ
อะไรนะครับ
เราได้ชวนเขา
ได้ชวนเขาไปหรือว่า
ล่วงหน้าหรือยังไง
เออชวนครับชวนไปแล้วก็คือด้วยความที่บัตรอะขายหมดเร็วมาก
เนาะ
แล้วจริงๆอ่ะพี่เตรียมที่นั่งไว้ให้หลายท่านมากก็ไม่มีบางทีอ่ะ ผู้ใหญ่บางท่านพี่ไม่มีโอกาสได้เชิญหรือว่าได้มาอาจจะต้องขอโทษด้วยแต่ว่างานหน้ามีแน่นอนแต่ว่าคือที่นั่งเต็มจริงๆ ก็พยายาม เชิญคนให้ได้มากที่สุดแล้วใครสะดวกก็สามารถมาได้อะไรเงี้ยครับก็วันนั้นก็ได้เชิญมิ้นท์ไปด้วยอะไรเงี้ย กับพี่เซนต์แล้วก็ครอบครัวด้วย ครับ
อ่ะอย่างในเรื่องของความสัมพันธ์ของเรากับน้องมิ้นหลายๆคนก็แบบจับตามองว่าแบบเอ๊ะมันดูแบบ
ครับผม
สนิทสนมดูหวาน
อ๋อ
หวานนอกหวานในจอมานอกจออะไรอย่างเงี้ย
มันมากกว่าเพื่อนไหมอะไรอย่างนี้
อ๋อเราก็สนิทกันครับเราสนิทกันจริงๆแล้วก็ หรือคือเรามีไลฟ์สไตล์ที่คล้ายกันเนาะแล้วก็อย่างที่เราแบบทำกันบ่อยๆคือแบบทำบุญเนาะไปทำบุญเพราะรู้สึกว่าการได้ทำบุญมันเป็นอะไรที่เราสบายใจด้วยอะไรเงี้ยครับ
รู้สึกยังไงที่คนเชียร์คู่เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
รู้สึกยังไงขอบคุณครับขอบคุณเพราะก็ถือว่าคนก็ให้ความรักกับอ่ะทั้งอาศิระแล้วก็ดุจอัปสรด้วยแล้วเขาก็เลยให้ความรักกับทั้งพีคทั้งมิ้นท์เองด้วยยังไงก็เหมือนแบบ มันคือกำลังใจอย่างหนึ่งในสำหรับคนที่เราทำงานเนาะมันคือแบบมันคือแรงบันดาลใจแล้วก็การที่เราได้รับความรักจากทุกคนมันก็เป็นพลังให้พวกเราด้วย
นอกจอเราคือเพื่อนพี่น้องกัน
ก็นอกเราเป็นเพื่อนสนิทกันครับเป็นเพื่อนสนิทกันไม่ว่าจะเป็นทั้งพีคพี่เซนต์แล้วก็ทั้งมิ้นท์เองด้วย
อย่างคนรอบข้างของเราเองก็ค่อนข้างแซวคู่เราเยอะเหมือนกัน
โอ้ไม่เหลือเลยครับ
<laughs> มันเลยยิ่งทำให้คนคิดว่าเอ๊ะหรือว่า ยังไงนะ
มันเหมือนที่เพื่อนๆเราแซวหรือเปล่าอะไรอย่าง
ยังไง
อ่าก็ที่แซวๆก็มีแซวกันเยอะเหมือนกันอะไรเงี้ยครับแต่ว่าเราถามว่าถ้าทุกคนมีความสุขเราก็มีความสุขแหละ
เงี้ย
ก็เหมือนเป็นการให้ความมอบความสุขให้กับทุกคนถ้าทุกคนได้ถ้าเห็นคลิปเราคือไม่ได้อยากรู้สึกกดดันหรือว่าอะไรไม่ได้อยากรู้สึกเปลี่ยนเพราะว่าคือเราเป็นอย่างนี้กันอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับก็การที่เราทุกคนได้เห็นเราแล้วเขามีความสุขทางเราเองก็มีความสุขด้วยเหมือนกัน
แสดงว่าเราไม่ได้ห้ามเพื่อนใช่ไหมแบบว่าเอ้ยจะหลุดโป๊ะหรืออะไรใดๆอะไรเงี้ย
คือก็บางทีก็พูดแบบไม่ต้องพูดบ้างก็ดี <laughs> อะไรแบบเนี้ยแบบ
หมายถึงเทศหรือหมายถึงใคร
ทั้งคู่แหละครับทุกคนเลยอะไรไมกี้อะไรเงี้ยครับไมกี้กับเทศเนี่ยครับ
เออ เออ
สองคนนี้คือมีพิรุธ
แสบ
เขาเลิกลักสุดเลยนะสองคนเนี้ย
สุดนะ เออเลิกลักสุด
เขาคือเขาด้วยความที่สนิทกับพีคแหละคือเราเป็นแบบว่าเอาจริงๆแบบแก๊งอินเตอร์กันเราพูดภาษาอังกฤษกันอะไรเงี้ยครับน้องๆก็น่ารักครับน้องๆก็น่ารักแล้วก็มีหยุมหัวเตะเตะเลี้ยงกันด้วยลำแข้งบ้างนิดหน่อยอะไรเงี้ย แล้วก็ครับ
แต่เรา อะไร
เอาไม่มีอะไร
แต่เราก็ไม่เขินใช่ไหมคะเวลาแบบคนอาจจะต้องจับตามองเรามากขึ้นเวลาที่เราแบบอยู่กับน้องมิ้นอะไร
เอาพูดตรงๆเขินนะครับเขินก็คือในทั้งตัวแฟนคลับเองด้วยอะไรเงี้ยฮะเราพี่จะเปลี่ยนชื่อด้อมแล้วเป็นด้อมเฮ้ยอย่างเงี้ย เพราะทุกครั้งที่แบบเราอยู่ด้วยกันบางทีเขาจะชอบแบบเฮ้ย อย่างเงี้ยซึ่งบางทีพี่จะอาจจะเปลี่ยนด้อมแล้วไม่ใช่ชื่อโอเชียนหรือว่าอะไรละชื่อด้อมเฮ้ย
เออ
ครับ แต่
มันจะมีโอกาสสนิทไปมากกว่าเพื่อนไหมคะ
เพื่อน
โอ้
โอกาสพัฒนาค่ะ
โห ก็ เอาจริงๆทุกคนบอกหมดแล้วว่าเป็นเรื่องของอนาคตเนาะ
อ่าอ่าอ่า
พี่ก็ยังยืนยันคำเดิมว่ายังไงก็ให้มันเป็นเรื่องของอนาคตแล้วกันแต่ว่านะตอนนี้แบบสบายใจแล้วนะตอนนี้มันดีแบบนี้อยู่แล้วก็ให้มันเป็นเรื่องสบายใจต่อไป ครับ
ขออนุญาตถามคอนเสิร์ตนิดนึง
ได้เลยครับ
ฟิตซ้อมอ่ำถือว่าคอนเสิร์ตดวงใจเทวพรหม
ดวงใจเทวพรหมเนาะครับ
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างซ้อมถึงไหนแล้ว
ก็คอนเสิร์ตตอนนี้ก็ชื่อว่าเทวพรหม fan con After Party เนาะอาจจะทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไมถึงชื่อ
อ่า
fan con เพราะว่าคือการเป็น fan meet แล้วก็คอนเสิร์ตในเวลาเดียวกัน เพราะฉะนั้นก็จะแบ่งแยก part ครับสำหรับพี่ก็ มีโจทย์ของตัวพี่เองอยู่แล้วว่าเป็นยังไงแล้วก็มีโจทย์สำหรับเพลงหลายๆเพลงแน่นอน spoil อะไรมากไม่ได้เดี๋ยวโดนตืบ
แต่
<laughs> ครับผม
อย่างแฟนๆจะได้เห็น
คู่อื่นเขาก็ spoil กันหมดแล้วนะ
เอา spoil กันหมดแล้วเหรอฮะ spoil อะไรว่าอะไรบ้าง
เออ
ไม่บอก
ไม่บอกด้วย
ไม่บอกเออ
ให้เขาเอง
พี่ก็จะบอกว่าทุกคนมีเต้นครับแล้วทุกคนมีร้องเพลง
อ่ะ
และ
อันนี้รู้แล้วอันนี้รู้แล้ว
มีเสียงเพลงพี่ spoil ได้แค่นี้เพราะไม่รู้ spoil ได้มากขนาดไหน
มีสลับลงสลับคู่กันไหมอะไรอย่างนี้
สลับคนสลับคู่ไหมอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันครับแต่ว่าก็มีโชว์ใน part ของที่ทุกคนจะได้อยากจะได้เห็นกันแน่นอนครับผมทุกคนอยากเห็นอะไรจะได้คือในละครทุกคนได้เห็นเราในฐานะตัวแสดงแล้วเนาะในฐานะตัวละครแต่ว่ามาในวันเนี้ยจะเป็นตัวเราที่สมมติเป็นพีคพีคก็เป็นพีคในบนเวทีเลยอะไรอย่างเงี้ยครับผม ยังไงก็ฝากด้วยครับได้เห็นเอาจริงๆพีคขอพูดในโชว์ของพีคแล้วกันเพราะไม่รู้ว่าสามารถพูดใน
อ่า
part ของคนอื่นได้มากขนาดไหนสำหรับพีคเองก็ มีอะไรมา spoil ให้ทุกคนแล้วก็ถ้าทุกคนอยากจะเต้นคือทุกคนได้เห็นพีคเต้นแน่นอนครับ
อย่างคู่เราอ่ะคู่อย่างคู่ไมกี้เขาเรียกคู่หยุ่มหัวคู่เราคู่อะไร
ยุมหัวเหมือนกันครับ
เหรอ
แต่ยุมหัวแบบโตอายุเยอะกว่าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเขาแบบเขาแง่แม่งอนอะไรอย่างเงี้ยไหม
ก็ ไม่รู้สิก็อาจจะประมาณนั้นอะไรกันครับก็ติดตามกันแล้วกันครับแต่ว่าตอนนี้บัตรก็โซเอาแล้วเนาะ
อ๋อ
ก็ใครที่พลาดโอกาสไม่เป็นไรนะครับก็คือยังมีบัตรที่มันเป็น live stream หรือว่าดูย้อนหลังได้อีกยังไงก็สามารถเข้าไปดูได้ใน CS3 CS3 Thailand หรือว่า3 Plus นะครับสามารถดูได้เลย
ตอนนี้ก็คือยังไม่พักเนาะเอาหลังจากคอนเสิร์ตนี้ก่อนแล้วค่อยพัก
นั่นแหละครับพี่เลยบอกว่าพี่ขอพักร่างสักอาทิตย์หนึ่งก่อนอะไรเงี้ยครับแล้วก็เดี๋ยวลุยคอนเสิร์ตของช่องก่อนแล้วก็
ค่อยพัก
ค่อยลุยของตัวเองต่อ
อ๋อ โอเค
อะไรแบบนั้นแต่ว่า
สรุปไม่ได้พักนะ
สรุปไม่ได้พักแล้ว
ก็น่าจะหาเวลานอนในรถอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ถ้ามีเวลาก็อยากจะพักผ่อนสักนิดนึงครับ
อืม
แต่ว่าก็ถือว่าวันเนี้ยถ้าใครอยากพักผ่อนก็มาร่วมงาน Espresso ได้ครับ
นี่อ่ะ
นี่ขายของไปจบ
ถูกต้อง โอเคนะโอเคขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
เสียงดังมากเสียงดังมากเลย
พี่ครับขอถ่ายรูปหน่อยครับ